สมเด็จพระพันปีหลวงของปวงราษฎร์ วโรกาส เฉลิมชน มงคลศรี การประปา พรั่งพร้อม น้อมภักดี พระพันปี ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายบัญญัติจุนรอด ผู้จัดการการประปาส่วนภูมิภาค สาขาตรัง พร้อมด้วยพนักงานและลูกจ้าง การประปาส่วนภูมิภาคสาขาตรัง